Audio Jungle. Audio Jungle.
นางสาวพเยาว์ อ่วมภักดี ตำแหน่งศึกษานิเทศ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สำเร็จการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาการวัดผลการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ปัจจุบัน รับผิดชอบงานวัดและประเมินผลการจัดการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุโขทัยเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมเวลาประสบการณ์การปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งศึกษานิเทศ สิบเก้า ปี แปด เดือน ประวัติผลงานการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ ได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาประจำหลักสูตรการวิจัย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน เครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลทรงคุณค่า สปทโอเบกอวอร์ด ศึกษานิเทศยอดเยี่ยม ระดับเหรียญทอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศึกษานิเทศดีเด่น Supervisor Award ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาขาการนิเทศการวัดและประเมินผลการศึกษา ระดับเหรียญทอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้แทนนำเสนอผลงานทางวิชาการ สุดยอดการศึกษาไทย ครูดีมีคุณภาพ สน.ทำอย่างไร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้แทนกลุ่มนักวิจัยระดับชาติ เข้าร่วมถอดบทเรียนประสบการณ์ จากนักวิจัยดีมีคุณภาพ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อตีพิมพ์ และเผยแพร่ในหนังสือ งานวิจัยดีมีคุณภาพ เรียนรู้บทเรียนทางลัดสู่ความสำเร็จ ผู้มีผลงานวิจัยดีมีคุณภาพ ระดับดี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เจ้าของผลงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์เพื่อเผยแพร่ในหนังสือ วิจัยดีมีคุณภาพ เพื่อยกระดับคุณภาพการเรียนการสอน ศักดิ์ศรีของศึกษานิเทศ คือการทำหน้าที่นิเทศการศึกษา เพื่อสร้างความรู้ความตระหนัก ตลอดจนทักษะในการบริหารจัดการเรียนการสอน แก่ครูและผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อชี้นำแนวทางการจัดประสบการณ์เรียนรู้แก่ผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์ อันจะนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะตรงตามมาตรฐานหลักสูตรการศึกษาชาติ โดยยึดศักยภาพที่แตกต่างกันของผู้เรียนเป็นสำคัญ จากการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งศึกษานิเทศพบว่า ครูผู้สอนในสังกัดใช้การวัดและประเมินผลการเรียนเพื่อตัดสินได้หรือตกเป็นส่วนใหญ่ ไม่ได้ใช้เพื่อการพัฒนาผู้เรียนอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังพบว่าเครื่องมือวัดผลที่คุณครูใช้เป็นแบบทดสอบชนิดเลือกตอบเป็นส่วนใหญ่ ขาดความหลากหลาย และไม่ครอบคลุมตัวชี้วัด นางสาวพเยาว์ อ่วมภักดี จึงพัฒนานวัตกรรมด้านการนิเทศ คือรูปแบบการนิเทศแบบสร้างประสบการณ์ตรง เพื่อพัฒนาครูด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ประกอบด้วย ห้า ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง สื่อสารสร้างศรัทธาเพื่อวางแผนพัฒนา เป็นขั้นตอนการประชุมร่วมกันระหว่างผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ เพื่อสร้างความเข้าใจและเจตคติที่ดีต่อการพัฒนาด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยยึดหลักการสร้างความตระหนักและเจตคติที่ดีต่อผู้นิเทศ รวมถึงความสำคัญของการพัฒนาด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ที่นำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม โดยให้ความสำคัญกับการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงอย่างกัลยาณมิตร ส่งเสริมการให้กำลังใจ ใช้คำถามสู่การค้นพบปัญหาของการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของสถานศึกษา เปิดโอกาสให้ครูได้สะท้อนแนวคิด รวมถึงพฤติกรรมการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของตนเองอย่างอิสระ ขั้นที่สอง ชี้แนะนำพาสู่การปฏิบัติ เป็นขั้นตอนที่ผู้นิเทศ เปิดโอกาสให้ผู้รับการนิเทศ ได้ประเมินผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของตนเอง เทียบกับแนวทางการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตลอดจนสำรวจความต้องการจำเป็น เพื่อรับความช่วยเหลือและสนับสนุนจากผู้นิเทศ ในขั้นตอนนี้ เป็นการชี้แนะที่ลงลึกถึงรายละเอียดของการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยผู้นิเทศใช้หลักการเสริมแรงทางบวก และนำเสนอตัวอย่างการวางแผนการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ การออกแบบเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ การเลือกใช้เครื่องมือที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด การสรุปและบันทึกผลการประเมิน การนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ผู้รับการนิเทศสามารถเชื่อมโยงงานที่เรียนรู้ สู่การปฏิบัติงานด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่ตนเองรับผิดชอบได้อย่างมีคุณภาพ ขั้นที่สาม สังเกตนิเทศอย่างกัลยาณมิตร เป็นขั้นตอนที่ผู้รับการนิเทศจะได้กำหนดแนวทางและวิธีการวัดประเมินผลการเรียนรู้ สร้างเครื่องมือประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด โดยผู้นิเทศจะดำเนินการติดตามผลความคืบหน้าในสิ่งที่ผู้รับการนิเทศนำไปปฏิบัติอย่างกัลยาณมิตร ในการนี้ผู้นิเทศจะสังเกตแนวทางการนำเครื่องมือวัดและประเมินผลไปใช้ เทียบเคียงกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ควบคู่กับการตรวจสอบร่องรอยการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ จากชิ้นงานหรือผลงานของผู้เรียน การบันทึกผลการประเมิน การสรุปผลการประเมิน และการนำผลไปใช้เพื่อพัฒนาผู้เรียน ขั้นที่ สี่ ชื่นชมผลงานสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ เป็นขั้นตอนที่ผู้นิเทศเปิดโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และชื่นชมผลงานจากความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาตนเองของผู้รับการนิเทศ โดยการสร้างชุมชนการเรียนรู้ด้วยแอปพลิเคชันผ่านเครือข่ายออนไลน์ ขั้นที่ ห้า สรุปผล เป็นขั้นตอนที่ผู้นิเทศเปิดโอกาสให้ผู้รับการนิเทศได้สะท้อนความคิดเห็นที่มีต่อการพัฒนาตนเอง ด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการนิเทศแบบสร้างประสบการณ์ตรง เพื่อพัฒนาครูด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยมุ่งประเด็นการสะท้อนผลถึงข้อดีและข้อจำกัดของการพัฒนาตนเอง ด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการนิเทศแบบสร้างประสบการณ์ตรง เพื่อพัฒนาครูด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ อันจะนำไปสู่กลไกการพัฒนาและต่อยอดการดำเนินงาน ด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในอนาคต เพื่อสรุปผลการนิเทศ และนำผลการนิเทศที่ได้รับไปใช้ในการพัฒนาครูผู้สอน ด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ รูปแบบการนิเทศแบบสร้างประสบการณ์ตรง เพื่อพัฒนาครูด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่นำมาใช้ทั้ง ห้า ขั้นตอนนี้ เป็นรูปแบบการนิเทศที่พัฒนาขึ้นและควบคุมคุณภาพด้วยวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ โดยยึดบริบทของสถานศึกษาเป็นฐานในการพัฒนา ผลการนิเทศที่เกิดจากรูปแบบการนิเทศแบบสร้างประสบการณ์ตรง เพื่อพัฒนาครูด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ส่งผลให้ครูผู้สอนในสังกัด มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรม สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปพัฒนางานด้านการวัดและประเมินผลของตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ สถานศึกษาในสังกัดทุกแห่ง สามารถดำเนินงานด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างเป็นระบบและมีคุณภาพ ส่งผลให้ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต สอง มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปีปัจจุบัน ทั้งนี้ผลที่เกิดจากการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่ได้ ถือเป็นข้อมูลสำคัญเพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาผู้เรียนสู่มาตรฐานการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ บนพื้นฐานความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งผลให้ผู้เรียนในสังกัด เก่ง ดี และมีความสุข ตามเป้าหมายที่หลักสูตรการศึกษาชาติกำหนด เมื่องานสัมฤทธิ์ผล คนย่อมมีความสุข งานสัมฤทธิ์ผล คนสุโข นางสาวพเยาว์ อ่วมภักดี ศึกษานิเทศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตสอง